สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับผมและร้าน 81AUTO พิษณุโลกนะครับ และวันนี้เราอยู่กับรถทัวริ่งของค่ายสิงโตเขียวนะครับ นั่นก็คือเจ้า Benelli TRK สองห้าหนึ่ง นั่นเองครับ ซึ่งเจ้า TRK สองห้าหนึ่ง คันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถทัวริ่งที่คุ้มค่าและน่าขี่มากๆอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ แถมรูปร่างหน้าตาดีไซน์ของตัวรถเนี่ยยังเหมือนกับตัวรุ่นพี่อย่าง TRK ห้าศูนย์สอง หรือ TRK ห้าศูนย์สอง X อีกแบบคานตามกันออกมาเลยนะครับ และยังมีออปชั่นนะครับ แต่ละอย่างที่ให้มาเนี่ยเรียกว่าไม่น้อยหน้าตัวรุ่นพี่เหมือนกันนะครับ โดยเจ้า TRK สองห้าหนึ่ง รุ่นนี้นะครับใช้เครื่องยนต์เป็นแบบบล็อกใหม่นะครับ มีขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์วแบบ Double Overhead Camshaft นะครับ และมีอัตราส่วนกำลังอัดถึง สิบเอ็ดจุดสอง ต่อ หนึ่ง ด้วยกันนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับบล็อกนี้สามารถทำกำลังแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับและมีแรงบิดสูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับระบบการจ่ายน้ำมันเป็นแบบ หัวฉีดนะครับและมีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็เหมาะกับการเดินทางไกลมากๆนะครับโดยที่เราสามารถเดินทางได้ยาวๆนะครับไม่ต้องจอดพักรถบ่อยหรือกังวลในเรื่องของความร้อนของเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมีหม้อน้ำที่คอยช่วยระบายความร้อนเนี่ยขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับบวกกับถังน้ำมันที่มีความจุ ของถังน้ำมันถึง สิบแปด ลิตรด้วยกันนะครับ และ จึงทำให้เรานะครับสามารถเดินทางได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อถังด้วยกันนะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับการออกแบบนะครับของตัวรถเนี่ยที่ให้ผู้ขับขี่ มีท่านั่งที่สบายนะครับแล้วก็ไม่เมื่อยล้าต่อการขับขี่นานๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ยังมาพร้อมกับตัวหน้าจอเรือนไมล์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับว่าเรือนไมล์จะให้มาเป็นแบบไหน ครับตัวเรือนไมล์นะครับตัวนี้ก็จะให้เป็นหน้าจอเรือนไมล์แสดงผลแบบดิจิตอลนะครับซึ่งแตกต่างจากรุ่นพี่ที่เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลนะครับแล้วก็สามารถบอกข้อมูลที่จะเป็นต่อการขับขี่นะครับได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับพร้อมกับตัวปุ่มสวิตช์ควบคุมต่างๆนะครับที่ประกับแฮนด์ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวชาร์จแบตนะครับโทรศัพท์มือถือหรือ กล้องติดหน้ารถอะไรต่างๆนะครับตัวนี้ก็สามารถเสียบชาร์จได้เลยนะครับเป็นช่องเสียบแบบ ยู เอส บี หนึ่งพอร์ตนะครับ ส่วนด้านหน้าของตัวรถนะครับตัวนี้ ก็อาจจะให้มานะครับเป็นตัวชิวหน้านะครับที่ไม่ได้มีขนาดที่ว่าใหญ่หรือเล็กเกินไปนะครับก็มีขนาดที่กำลังพอดีนะครับตัวนี้สามารถ ป้องกัน ในเรื่องของตัวลมนะครับหรือพวกแมลงต่างๆนะครับที่ว่าจะเข้ามาปะทะกับเราตอนเวลาขับขี่นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวไฟนะครับไฟหน้าที่ให้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับโคมไฟโปรเจคเตอร์แบบคู่นะครับมาพร้อมกับ ไฟ Daytime Running Light นะครับตัวนี้ที่ว่าจะเป็นเหมือนคิ้วด้านบนตัวนี้นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับก็จะ ติดอยู่กับตัวแฟริ่งนะครับทั้งสองฝั่งนะครับก็จะไม่ออกมายื่นออกมาให้เกะกะนะครับตัวนี้ แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวปากนกนะครับที่ยื่นออกมานะครับก็ตัวนี้จะ ดูให้มีเป็นเอกลักษณ์นะครับของตระกูล TRK เหมือนกับรุ่นพี่ๆนะครับ ส่วนตัวโช้คหน้านะครับก็จะให้โช้คหน้ามาเป็นแบบโช้ค upside down หัวกลับนะครับที่มีขนาดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรด้วยกันนะครับสามารถ ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีนะครับแล้วก็ยังจะมีเบรกหน้านะครับเป็นแบบดิสเบรกเดี่ยวนะครับแบบหยัก พร้อมกับตัวระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ด้วยกัน ส่วนเรื่องของตัวโช้คหลังนะครับ ตัวโช้คหลังตัวนี้ก็จะให้เป็นโช้คแบบ monoshock นะครับหรือว่าโช้คเดี่ยวนั่นเอง ซึ่งจะทำงานร่วมกับตัว swing arm นะครับตัวนี้ ส่วนเบรกหลังนะครับก็เป็นแบบดิสเบรกเดี่ยวแบบหยักเหมือนกันนะครับมี เอ บี เอส เช่นกันนะครับด้านหลัง ก็เรียกว่าออกไปพร้อมลุยเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ในเรื่องของตัวยางของตัวรถนะครับก็จะให้ยางที่เป็นยางกึ่งออฟโรดกับออนโรดนั่นเองนะครับก็สามารถขับขี่ได้ทั้งทางฝุ่นและก็ทางถนนดำได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ต่อมานะครับในเรื่องของตัวไฟท้ายนะครับ ตัวไฟท้ายก็จะให้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นรูปอ่าหกเหลี่ยมนะครับเป็นโคมหกเหลี่ยมแล้วก็จะมีในตัวไฟเลี้ยวนะครับที่แยกออกมาอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เช่นกัน แล้วก็ ยังจะมีในส่วนของตัวของแต่งนะครับ accessory ที่เขาให้มากับตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวกันดีดนะครับตัวนี้ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับมีขนาดที่พอดีนะครับสามารถป้องกันได้จริงนะครับและมีในเรื่องของตัวกล่องหลังนะครับทั้งสามใบที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็จะมีแหลกด้านหลังแล้วก็กันล้มแหลกด้านหน้านั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถจัดอยู่ในเรทของไฟแนนซ์ได้เลยนะครับจัดเพิ่มเข้าไปโดยที่เราสามารถรับรถตั้งแต่วันแรกนะครับเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ราคารวมปี๊บนะครับรวมของแต่งทั้งหมดแบบคันนี้เลยนะครับก็จะมีราคาอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองครับก็ถือว่าเป็นรถ Adventure Touring นะครับที่ราคาถูกมากๆถ้าเทียบกับสิ่งที่เขาให้มากับตัวรถนะครับแล้วก็และยังมีสีให้เลือกถึงสามสีด้วยกันนะครับก็จะมีสีขาว สีดำ และสีแดงนั่นเองซึ่งถ้าหากใครที่กำลังสนใจเจ้า TRK สองห้าหนึ่ง รุ่นนี้อยู่นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ทั้งทางเพจ Facebook 81AUTO นะครับหรือจะเป็น Line และเบอร์โทรของฝ่ายขายของทางร้านเราตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ